สวัสดีค่ะ พบกับบ้านนิยายอีกแล้วนะคะ ช่องที่จะมาเล่านิยายให้คุณฟัง โดยที่คุณไม่ต้องอ่าน วันนี้ บ้านนิยายขอเสนอ เรื่องจริงที่นำมาเล่า เพื่อตีแผ่ให้เห็นถึงบาปบุญคุณโทษ เรื่อง กฎแห่งกรรม ซึ่งประพันธ์โดยคุณทอเลียงพิบูลย์ ท่านผู้ฟังสามารถรับฟังคลิปใหม่ได้ ทุกวันจันทร์ พุธ ศุกร์ เสาร์อาทิตย์ เวลาประมาณ ห้าโมงเย็นนะคะ ในวันนี้ขอเสนอตอนที่มีชื่อว่า ปล่อยสัตว์ ข้าพเจ้าคิดว่า เมื่อเขียนเรื่องใหม่ในวันสำคัญทางพุทธศาสนา เช่นวิสาขบูชา ในพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ อยากจะเขียนเรื่องสั้น เพื่อให้เกิดเป็นประโยชน์บ้างไม่มากก็น้อย เมื่อนึกถึงคุณนายน้อมเคยเล่าให้ข้าพเจ้าฟังมานานแล้ว ถึงเรื่องปล่อยสัตว์ เมื่อครั้งท่านยังมีบ้านพักตากอากาศอยู่ที่ตำบลพัทยา จังหวัดชลบุรี ท่านเล่าว่า มีหลายครั้ง ญาติผู้ที่คุ้นเคยนับถือ เกิดป่วยหนักทางกรุงเทพ แม้หมอก็ไม่รับรอง มีผู้สูงด้วยความรู้ แนะนำให้ต่ออายุด้วยการปล่อยสัตว์ใหญ่ ญาติคนป่วยจึงได้ขอร้องไปทางคุณนายน้อมทางพัทยา ซึ่งทราบว่ามีโรงฆ่าสัตว์ ขอให้ช่วยจัดการหาซื้อสัตว์ที่กำลังจะถูกนำตัวไปฆ่าที่โรงฆ่าสัตว์ แล้วนำไปปล่อยให้ด้วย และบอกชื่อของผู้ป่วยที่จะต่ออายุ คุณนายน้อมได้จัดการช่วยเหลือตามคำขอร้อง โดยให้คนขับรถเก่าแก่ เป็นผู้ไปติดต่อทางโรงงานฆ่าสัตว์ เมื่อถามราคาได้ราคาไว้แล้ว ก็ได้เตรียมเงินไว้พร้อม พอจวนเวลาจะถึงกำหนดฆ่า ก็ไปคอยอยู่ก่อน พอดึกประมาณสองนาฬิกา เขาก็เตรียมอุปกรณ์ที่จะใช้ฆ่าและแล่หนังไว้เสร็จ และมีคนจูงวัวเข้ามา สัตว์ที่น่าสงสารเหมือนจะรู้ตัวว่าจะต้องตาย พยายามดื้อดึงดิ้นรน ไม่ยอมเข้าไปง่ายๆ ทางโรงฆ่าสัตว์ต้องใช้คนทั้งฉุดกระชาก ทั้งดึง ทั้งดุนหลัง เมื่อเข้าที่ เขาจับขาผูกกับหลักทั้งสี่ข้าง เจ้าวัวเคราะห์ร้ายที่น่าสงสาร น้ำตาไหลพรากออกมาสองเบ้าตา เหมือนมีสัญชาตญาณรู้ว่า ตัวกำลังจะถูกฆ่าเพื่อเอาเนื้อไปเป็นอาหารของมนุษย์ เมื่อถึงเวลานั้น คนของคุณนายน้อมก็จะเข้าไปขอซื้อทันที ก่อนที่จะถูกฆ่าเป็นเคล็ด เมื่อได้ตกลงราคาจ่ายเงินเรียบร้อยแล้ว วัวตัวนั้นก็จะถูกปลดปล่อยให้หลุดพ้นจากความตาย แล้วก็จูงวัวตัวนั้นกลับบ้านคืนนั้น ผู้ที่ไปช่วยวัวตัวนั้นก็มีความรู้สึกปีติยินดี ปลาบปลื้มที่ได้ช่วยชีวิตสัตว์ใหญ่ที่น่าสงสาร ให้พ้นจากการถูกฆ่า เมื่อนำมาไว้ในเขตบ้าน ให้หญ้าให้น้ำบริบูรณ์แล้ว ก็นำไปทำพิธีปล่อยที่จิตตภาวัน เป็นสมบัติของวัด มีทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มเลี้ยงชีวิต ไม่มีใครจะนำไปทำลายได้อีกต่อไป คุณนายน้อมบอกว่า หลังจากปล่อยสัตว์แล้ว อาการป่วยของคนไข้หนักที่อยู่ทางกรุงเทพ ก็หายวันหายคืนจนเป็นปกติอย่างแปลกประหลาด ท่านเคยบอกมีหลายท่านทางกรุงเทพที่หายป่วยเพราะปล่อยสัตว์ ข้าพเจ้ามาคิดดูว่า สัตว์พวกนี้เป็นพวกที่ช่วยแรงงาน ในว่าเป็นสัตว์ที่มีคุณต่อมนุษย์ไม่น้อย ทั้งเป็นสัตว์ที่ไม่เบียดเบียนกินเนื้อด้วยกัน เพราะสัตว์พวกนี้กินแต่หญ้าพืชผักเป็นอาหาร แต่ก็แข็งแรง มีกำลังมาก การขับถ่ายออกมาก็ไม่ค่อยจะน่ารังเกียจ เพราะไม่ส่งกลิ่นเหมือนกับซากศพของพวกสัตว์ ข้าพเจ้านึกถึงอาหารมังสวิรัติที่ไม่กินเนื้อสัตว์แล้ว หากเราปฏิบัติได้ก็เท่ากับสร้างกุศลทางอ้อม ทั้งจะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บเบาบาง ทำให้สัตว์ที่เป็นอาหารของมนุษย์ถูกฆ่าน้อยลง ไม่เป็นการจำเป็นอะไรที่เราจะต้องมากินเนื้อสัตว์เพื่อเลี้ยงชีวิตของตัว ไม่ว่ามนุษย์และสัตว์ก็รักชีวิตไม่อยากตายด้วยกัน แล้วเราจะมาเบียดเบียนชีวิตสัตว์ทำไม คุณนายน้อมไม่ได้กินเนื้อสัตว์มาหลายปี นับแต่ท่านได้ไปทำการผ่าตัดใหญ่ หลังจากนั้นมา การเจ็บไข้ได้ป่วยก็น้อยลง เพราะอาหารไม่มีเนื้อสัตว์ ไม่เป็นพิษเป็นภัยต่อร่างกาย เป็นอาหารที่บริสุทธิ์ไม่มีเชื้อโรค ข้าพเจ้าได้รับความกรุณาจากคุณนายน้อม ได้ส่งอาหารไม่มีเนื้อสัตว์มาให้ข้าพเจ้าเสมอ นับว่าเป็นพระคุณอย่างยิ่ง ขอกราบขอบพระคุณมาในที่นี้ด้วย การปล่อยสัตว์ใหญ่ที่กำลังจะถูกฆ่า นับว่าเป็นมหากุศล การหายป่วยนี้คงจะเป็นเพราะกำลังใจของคนไข้เอง ที่ทราบว่าการช่วยชีวิตสัตว์ที่กำลังจะถูกฆ่าให้พ้นจากความตายไปได้ ความปีติทำให้เกิดพลังจิต ช่วยให้การป่วยไข้หายก็เป็นไปได้ เป็นเรื่องที่น่าคิดและคงจะเป็นแบบชีวิตต่อชีวิต เมื่อวันพุธที่ สิบหก มีนาคมนี้ เราไปกินอาหารที่ไม่มีเนื้อสัตว์ที่พุทธสมาคม ทุกท่านก็มีความยินดีบอกว่า รสชาติอาหารอร่อยไม่แพ้เนื้อสัตว์ เรื่องเล่าเรื่องนี้คงให้คติและข้อคิดดีๆในการดำเนินชีวิตกับท่านผู้ฟังทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ หากมีบุญกุศลใดๆ อันเกิดจากการนำเรื่องนี้มาเผยแพร่ พึ่งขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศลนี้ให้แก่คุณทอเลียงพิบูล ท่านเจ้าของเรื่องและผู้เกี่ยวข้องทุกท่าน และขอท่านทั้งหลายจงโมทนาส่วนบุญส่วนกุศลนี้ พึงได้รับประโยชน์และความสุข เช่นเดียวกับพึ่งพึงจะได้รับณการบัดนี้ด้วยนะคะ เรื่องต่อๆไปจะเป็นเรื่องอะไร ติดตามรับฟังกันได้ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ